คืน
พ่อพ่อฝันว่าอะไรนะคะพ่อ
ฝันเห็นรถคันเก่าน่ะฝันว่าไปโดยสารนะ
คันเก่าคันไหนเนาะค่ะ
คันขายไปแล้วแต่
สองแถวนู่น
ขายไปแล้วลูก
ฝันเห็น
อ๋อบ่
มันเป็นรถสองแถว
ขายแล้ว
สองแถวจ้ะ อืม
เก้าศูนย์
ฝัน
วันจันทร์
เก้าเจ็ดหก
ศูนย์เก้าเจ็ดหก
ศูนย์เก้าเจ็ดหก
ครับ
ศูนย์
จำได้ทะเบียนมัน
รถสองแถว
โอ้
มันเคยออกนะ
ใหญ่รถรถเก่า
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ดหก
รถเก่าขายไป
คือนอนนอนคิดถึงแต่เลขตัวนี้แหละ ว่าให้แม่ก็ซื้ออยู่
อืม
แต่ไม่รู้ยังไง
ก็
มีแค่นั้นแหละลูก
อาจารย์อาจารย์ป้อมไปเอาที่ไหนจอมปลวกที่ไหนได้
มันมันเข้ากันน่ะ
เก้าเจ็ดหกเนาะ
อืม
เออที่ไหนหรอก
เก้าหกเจ็ดที่เจ็ดหก
ก็ไอ้ใบอ่ะ
ลืมเฉย อาจารย์ป้อม
เลขเดียวกันกับอาจารย์ใบอาจารย์ป้อม
ชอบชอบแต่ตอนเมื่อคืนนอนเอ้ย
ฝันอืม
มันฝันเห็นฝันว่าได้ขับรถคันนี้
ค่ะคันเก่า
ครับ
เก่า
มันหลายปีแล้วต้อง เลิกวิ่งตั้งปีสามแปด ตอนนั้นมันออกปี
สองห้า
สองห้า
เป็นสองห้า
อืมฝันเมื่อไหร่คะฝันเมื่อคืนเนี่ยบอกค่ะ
เมื่อคืนเนี่ย
โอ้
ฝันเห็นมันว่าเอ๊ะ มันมันอยู่ใน ในสายตาเลยนะเลขตัวนี้
โอ้อยู่ในสายตาเลย จำติดตาเลยใช่ไหมคะ
<laughs> มันจะยังไงลูก ว่าจะฟังแค่นี้แหละ
ซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
ยังพ่อไม่เคยซื้อเลขหรอก
ไม่เคยเล่นอ๋อ
แกไม่เคยเล่น
มีแต่แม่
แม่เล่น
แม่แต่เล่นคนเดียว
แม่เล่นพ่อไม่เล่นหรอก
แม่จัดแม่ซื้อแม่ซื้อไว้
มีมีแต่แม่เล่น
นี่จะ
แล้ว
ยังไม่ได้ซื้อ
ชอบไหมแม่เล่น
ชอบอยู่
อ๋อ
ชอบอยู่นะ
ชอบอยู่เลขทะเบียนรถอะไรนะ
อืม
เก้า
ศูนย์เก้าเจ็ดหกครับไอ้
ศูนย์เก้าเจ็ดหก
ตัวนั้น ครับ
ต้องเขียนไว้นะครับศูนย์เก้าเจ็ดหก
ศูนย์เก้าเจ็ดหกเลข เลขเก่าเหรอคะ เลขรถเก่าเหรอคะ
ไม่
รถคันเก่าหก
ค่ะ
เคย
ล้อ
สอง
เคย
เลขรถคัน
แถว
ฝันเห็นมันจะออกนะ
สมัยโดยสารนะลูก
จ้า
แต่ก่อนพ่อทำอะไรนะ
ขับโดยสารแต่ก่อน
เขาขับรถโดยสารลูก
ขับโดยสารอ๋อถ้าซีโคนี่เขารู้จักหมดสมัยก่อน
รู้ครับ
รู้จักบท
อ๋อชื่อรถอะไรนะชื่อคุณพ่อชื่ออะไรนะ
ประสิทธิ์
ประสิทธิ์
อ๋อ
เพื่อนก็อยู่แก้วฟ้ากับเพื่อน
ประสิทธิ์ทุ่มไม้ แก้วฟ้ากับเพื่อนเขา
อ๋
อยู่บัวเชษอ่ะ
บัวเชษ
อ
ที่มีรถบัสรถทัวร์น่ะ
โอ้เกียวฟ้ารถทัวร์ใหญ่
รถทัวร์รถบัส
ครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อเขียนรู้จำไม่ได้แล้วตัวไหนเนาะพ่อ
ตามตาม เอาแม่เขียน
ตัวไหนคะ
ไอ้ศูนย์เก้าเจ็ดแม่เขียน
ศูนย์เก้าเจ็ดหก
ๆแม่เขียนอย่างเดียวอย่าเพิ่งคูณนะ ถ้าคูณเดี๋ยวผมร่วมด้วย นะตัวใหญ่ๆเลยแม่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ตัวใหญ่ๆเลย
จะได้อยู่ได้อยู่ค่ะ
อืม
เจ็ดหก โอ้เลข
เจ็ดหก
ตัวเดียวเลย
ครับมัน
สี่สี่สี่ตัวนี่แหละ
แค่นี้ครับ เลขสี่ตัวครับ
ถ้าจัดซื้อไม่ซื้อยังไงอ่ะแม่ลองลองจัดให้หน่อย
เลขสี่ตัว
ไม่จะซื้อศูนย์เก้า เก้าศูนย์เจ็ดหกหกเจ็ด
จัดให้แม่แม่จัดให้เลย
อ่าตัดตัด
ลองจัดให้ดูสิ
จัด
จับสองตัวแม่
แม่ อืมแม่มืออาชีพเนาะ ถนัดมากเลยดู อ่าดู
เหนื่อยเหนื่อย
ศูนย์เก้า
อืม อ่า
แล้วก็เจ็ดหกแค่นี้แหละ
แค่นี้เอง
จ้ะ
โอ
ตัดเล่นเอาเนาะ
้ตัดเล่นเอา
ตัดเล่นเอา
อันนี้คือตัดแล้วเนาะค่ะ
ตัดแล้ว
จับให้แล้วเด้อนะคะ
จ้ะ
เลขคุณพ่อ
ประสิทธิ์ทุ่มใหม่
คุณพ่อประสิทธิ์นะครับ
นั่นเลขบ้านในบ้านน่ะมันออกไปแล้วสามศูนย์วันที่แล้วไม่เอา
งวดที่แล้วก็ออกแล้ว
ไม้ทำไม่ดีมาก็ถูกอีกนั่นแหละ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นั่นเลขมันเกิดมาเอง
โอ้
ใน
นั่นน่ะ
มันลูก
ตัวไม้
เลขในจอมปลวก
เข้าลงลา
ไม่ไม่
ใน
ใบไม้
ในไม้นะ
ต้นไม้อ๋อ
ออกในต้นไม้กิ่งไม้น่ะ
หนูหนู
ไม่เคยแต่งไม่เคยขอนะ
ต้นไม้อ๋อ อื
ตอนนั้นแอดมินีมาครั้งแรกเนาะพ่อก็ถูกหวยเลยทีนี้
ม
เอาโชคมาให้
เอาโชคมาให้พ่อ
หนูไม่ได้มาเลยพ่อก็ไม่ถูก <laughs> เลขอยู่หน้าบ้านเอง
ตกไปห้าศูนย์
อันนี้สงสัยจะถูกอีกแล้วเนี่ยนะครับโอ้
<laughs> ลองเสี่ยงดูลูก
มันก็เข้ากันเนี่ยที่ใส่ตรงคานรถอะไรเนาะ
ค่ะ
เออแต่มันมีอะไรล่ะ
นั่นมันปวกมันขึ้นใหญ่นั่นน่ะ
จอมปลวกขึ้นอีกแล้ว
จอมปลวกก็
มัน
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นอีก
ขึ้นใน
เถิบมา
เดี๋ยวค่อยไปดูที่จอม
ใน
ในยุ่งเลยนี่
ปลวก
แต่ในใต้ท้องรถมันไม่ขึ้นแล้วลูกมัน
ใต้ยุ่งเลย
ค่ะ
มา
พ่อแกไล่มันออกมามันมาขึ้นตรงเนี้ย
บอกขึ้นที่
จ้ะ
ไตยง
ใหม่บอกค่ะบัดนี้
ขึ้นที่ใหม่
โอ
มันแห้งแล้วเนี่ย
้ โอ้มันจะขึ้นที่ใหม่
ครับคุณพ่อประสิทธิ์นะครับ
แต่ทะเบียนรถก็สวย
คนขับรถ
สองแถว
สองแถวโดยสารสมัยก่อน
ศูนย์ห้า
สมัย
เลยโอ้
หก
ก่อน
โหถนน
มีแต่เพื่อนเพื่อนอยู่นั่นเยอะทางสังขา
อ๋อ
บ้าน
อยู่บ้านสนวนคนหนึ่ง
บ้านอะไรบ้านสนวนบ่
คิดถึงเพื่อนเก่าๆไหมคุณพ่อบอกได้นะเผื่อเขาดูคลิป
โอ้ยบานสนวน
ฝันคุณพ่อประสิทธิ์
เจอ
คิดถึง
นะคะ
แกดู
มีมีมี
ฝัน
มี
กลุ่มเพื่อนเขา
เห็นรถหกล้อ
พ่อหำพ่อหมายแหละครับ
คันเก่า
อ๋อ
แล้วก็พ่อหง
นะคะ เลขทะเบียนศูนย์เก้าเจ็ดหก
อยู่บ้านขี้เหล็ก
อืม
นะคะ
เพื่อนอยู่สังขา
อืม
อ่า
ครับ
อยู่ต่างหาก
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
นะครับ
ให้เอฟ ซี ทุกท่านแคปนะคะแคป
คุณพ่อก็เลิกขับรถแล้ว
เลิกแล้วลูก
เลิกแล้วทุกวัน
ตอนนี้รวยแล้ว
ไม่มีคนขึ้นไง
เออ
รถมันเยอะเต็มบ้าน
นะครับ
แต่ก่อนวิ่งโดยสารบางละสองรอบนะแต่ก่อน
จ้ะ
นกร้องบอกคุณป้านกร้องบอกว่าเจ็ดหกเจ็ดหก
ตั้งแต่ต่อมวดเนาะ
ตัดเล่นก็กลับเอาจ้ะ
ค่ะ โอ้มันตรงกันเนาะคุณป้าเนาะ
เลขปู่อนุชิตด้วยที่เขียนไว้ในเสา
ลองดูเนี่ย
เจ็ดหก
ใช่
มีหมดเลย
เหมือนกัน
ใช่ไหม
มีแปด
มีหมดเลย
มีหมดเลย
มีเจ็ด ค่ะมีเก้าเนาะ
เลขในตำหนักหมดเลยเนี่ย
โอ้มันเข้ากันเลย
เออเข้ากันหมดเลยเนี่ย
เข้ากันตรงกันเลย
เข้ากันพ่อ
เจ็ดหกนะคะ
ไม่แน่นะ
มันมันฝันฝันเห็นมัน
ให้ เอฟ ซีลองดูลองลอง
เอฟซี
บ่อย
เสี่ยงดู
ลองดูเนาะจะเป็น
ฝันว่าเห็น
ถ้าชอบก็
แนวทางเนาะ
ประธานเนี่ยประธานไหน
จับ
ถ้าชอบก็
หยิบ
ประธานทางเนี่ย
จับหยิบเอาเนาะ
ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป
อ๋อ
ผ่านเนาะ
เอาฟันเห็นบ่อยใช่
จ้า
จ้ะ
ไหมคะ
มันเห็นบ่อยฝันว่าได้ขับจากเข้าตลาด
คุณป้าก็
อืม
นกนกร้องก็เจ็ดหกใช่ไหมคะ
ไม่บ่อยแล้วว่าฉันจะฝันเห็นจะถูกนะ
จ้าตั้งแต่โต๊ะมวดแล้ว
จะออก
โอ้
ให้ออก
ตองวด
แต่ก่อนฝันเห็น
ไปแล้ว
ให้ก่อนแล้ว
ออกปุ๊บเลยเนาะแต่ก่อน
ออกเลยนะไปฝัน
อืม
ฝันเห็น
เห็นเขา
โอ้งวดนี้ออก
จ้าโอเคค่ะ
ขายไปแล้ว
แน่นอน